อาจารย์นกกระจิบ เดินแปรขบวนด้วยแม่บทเบี้ยกอสามขึ้นมากอสี่ นะครับเรียกว่าเบี้ยคู่ริมนะครับผม อาจารย์ตีทองเห็นดังนั้นนะครับจึงตั้งรับด้วยการใช้เบี้ยในนะครับ กินโจมตีเบี้ยขอสี่ของหมากสีแดง อาจารย์นกกระจิบใช้โคนกินเพื่อความได้เปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในนะครับ อาจารย์ตีทองนำเม็ดนะครับขึ้นไปไล่โคน อาจารย์นกกระจิบนะครับถอยโคนไปที่กอสาม อาจารย์ตีทองโจมตีหมากแดงนะครับที่จอสี่ กินตัดเบี้ยนะครับผม อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยกินขึ้นมารักษาเป็นเบี้ยคู่กลางกระดาน อาจารย์ตีทองใช้โคนนะครับลำเลียงขึ้นที่งอหก อาจารย์นกกระจิบขยายม้านะครับขึ้นมาที่ขอไข่สาม อาจารย์ตีทองตัดสินใจใช้เบี้ยชอห้ากินเบี้ยชอสี่ของหมากแดงนะครับ อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยกินขึ้นมารักษาหน้าเบี้ยเป็นเบี้ยคู่ไว้นะครับผม อาจารย์ตีทองนะครับกลัวหมากแดงนะครับทิ่มเบี้ยริมขึ้นมา จึงเดินเบี้ยกอหกขึ้นไปกอห้ายันไว้ แต่ข้อเสียของการเดินเบี้ยตัวนี้นะครับทำให้ตาขอห้าเป็นโพรงนะครับ ถ้าหากหมากฝ่ายแดงมีโคนขึ้นมายืนที่คอสี่เข้ามาที่ขอห้าได้จะได้เปรียบมากเลยนะครับผม อาจารย์นกกระจิบไม่รอช้านะครับนำเรือจากยอหนึ่งมางอหนึ่งกดต่อขุนทันที ขุนอยู่ตากดอดขนมหวานนะครับอาจารย์ตีทองเบี่ยงขุนหลบมาที่คอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบดึงโคนที่อยู่ด้านข้างนะครับเตรียมขึ้นมาใช้งาน อาจารย์ตีทองเดินเบี้ยฉอหกไปฉอห้าโจมตีเบี้ยจอสี่ของสีแดงนะครับ ดีที่สุดในตานี้อาจารย์นกกระจิบจำเป็นต้องทิ่มไล่โคนครับผม ยอมให้โคนของหมากดำขึ้นนะครับอาจารย์ตีทองขึ้นโคนไปงอห้า อาจารย์นกกระจิบนะครับ นำม้าจากฉอสามถอยไปงอสอง ป้องกันโคนตัวนี้นะครับผม ถ้าได้จังหวะดีๆก็จะใช้เบี้ยตัวนี้นะครับคอสามขึ้นมาคอสี่ไล่โคน จังหวะนี้อาจารย์ตีทองตัดสินใจนำโคนบุกขึ้นไปที่จอสี่ อาจารย์นกกระจิบนะครับมองเห็นว่าโคนสีดำตัวนี้เป็นโคนที่สร้างความอันตรายได้นะครับ อาจารย์นกกระจิบจึงขึ้นโคนมาแลก จะเห็นว่า โคนของหมากสีดำนะครับ ถ้าหากถอยกลับ นะครับมาที่งอห้าก็อาจจะถูกเบี้ยไล่นะครับ อาจารย์ตีทองจึงตัดสินใจแลกกับโคนของหมากสีแดงนะครับ ถือว่าโคนตัวเก่งของหมากสีแดงของหมากสีดำนะครับได้หายไปแล้วนะครับผมถูกบังคับแลกนะครับ อาจารย์นกกระจิบใช้ม้านะครับกินขึ้นมา ท่านผู้ชมสังเกตว่าโคนของสีดำตัวนี้เมื่อหายไป รู้สึกว่า ถ้าหากว่าหมากสีแดงนะครับลำเลียงโคนขึ้นมาได้ หมากดำนี้เสียเปรียบ อย่างแน่นอนนะครับผม เพราะว่าไม่มีโคนตัวป้องกันนะครับ อาจารย์ตีทองนำเรือเตรียมออกคลองครับผม อาจารย์นกกระจิบรู้ทันนะครับขยับขุนป้องกันไว้ อาจารย์ตีทองนำเรือกอแปดนะครับ มาแลก เพราะเข้าใจสถานการณ์ว่าเริ่มที่จะเสียเปรียบหมากแดงแล้วนะครับผม อาจารย์นกกระจิบไม่แลกด้วยนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำม้าที่ขอสามถอยกลับไปเตรียมลำเลียงโคนขึ้นมาขอสาม อาจารย์ตีทองนะครับถอยโคนกลับมาตั้งรับ อาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนขึ้นมา อาจารย์ตีทองขึ้นโคนงอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำโคนตั้งตำแหน่งที่คอสี่ นะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่า ตำแหน่งโคนของหมากสีแดงนะครับยืนสง่างามมากเลยนะครับผม อาจารย์ตีทองนะครับดึงม้ากลับมาที่ขอแปดเตรียมนำโคนขึ้นนะครับไปป้องกัน อาจารย์นกกระจิบนะครับ ขยายม้ามาที่ขอไข่สาม ถ้าได้จังหวะดีๆก็จะใช้โคนกินแลกเม็ดนะครับผม อาจารย์ตีทองไม่ยอมให้กินนะครับเดินโคนขึ้นไปผูก จังหวะนี้เองนะครับอาจารย์นกกระจิบลำเลียงเม็ดขึ้นมาบุกต่อ อาจารย์ตีทองเดินม้านะครับไปที่งอเจ็ดผูกเม็ด อาจารย์นกกระจิบเดินเรือขึ้นมางอสองวางแผนเตรียมซ้อนเรือครับผม นะครับแผนการซ้อนเรือถ้าหากว่าทำได้จะได้เปรียบหมากสีดำอย่างมากเลย อาจารย์ตีทองพยายามตอบโต้หมากแดงบ้างนะครับจึงเดินม้าไปที่ชอช้างหกจับกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบพิจารณาแล้วเห็นว่านำขุนมาผูกได้นะครับไม่เสี่ยงอันตรายจึงเดินขุนมาจอสามครับ อาจารย์ตีทองต้องเปลี่ยนแผนใหม่นะครับนำม้ากลับมา อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาซ้อนครับ อาจารย์ตีทองนะครับ จังหวะนี้ หาตัวเดินค่อนข้างลำบากนะครับ จึงตัดสินใจใช้เรือนะครับที่ชอแปด เดินมาที่ตา ชอแปดนะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับมองเห็นว่าถ้ารีบโจมตีหมากดำนะครับหมากดำอาจจะตอบโต้ด้วยการนำม้าไปตีรุกได้นะครับผม อาจารย์นกกระจิบจึงขยับขุนลงไปก่อนนะครับที่ฉอสอง ไม่รีบร้อนนะครับ อาจารย์ตีทองนะครับเตรียมนำเรือนะครับมาที่ชอแปดยึดคลอง เมื่ออาจารย์นกกระจิบนะครับพร้อมแล้วที่จะโจมตีหมากดำนะครับอาจารย์นกกระจิบใช้เม็ดนะครับ กินแลกทันที เพื่อเปิดทางเข้าทำนะครับผม อาจารย์ตีทองตัดสินใจใช้โคนกินครับ และในตานี้เองนะครับที่ท่านอาจารย์นกกระจิบโชว์แต้มเด็ดนะครับของเกมนี้ ด้วยแต้มม้าลอยฟ้านะครับนำม้าที่ขอสามนะครับบุกขึ้นมา ที่ตางอสี่ โดยยอมเสียโคนฟรีนะครับผม และมีจุดประสงค์ม้าตัวนี้จะมากินเบี้ยนะครับที่จอหกตีรุกนะครับ ตีรุกคาดกินเรือนะครับท่านผู้ชม เรามาดูว่าอาจารย์ตีทองจะ ตั้งรับอย่างไรนะครับ อาจารย์ตีทองนะครับตัดสินใจใช้โคนนะครับกินตัดม้า อาจารย์นกกระจิบใช้ม้ากินขึ้นมาเพื่อเกาะเบี้ยตัวนี้นะครับ จังหวะนี้นะครับ อาจารย์ตีทองนะครับตัดสินใจยอมเสียเบี้ยตัวนี้นะครับท่านผู้ชม เดินเรือนะครับจากงอแปดมาคอแปด กดกินโคนนะครับ อาจารย์นกกระจิบไม่รอช้านะครับนำม้ากินตีรุก อาจารย์ตีทองนะครับหลบขุนมาที่ขอแปดเพื่ออยู่ในที่ปลอดภัยนะครับ อาจารย์นกกระจิบใช้เรือนะครับกิน ได้ม้าฟรีเลยนะครับผม อาจารย์ตีทองนะครับถ้าหากใช้เรือกินโคนม้าอีกตัวจะเสียฟรี ดังนั้นตานี้อาจารย์ตีทองตัดสินใจเดินม้านะครับไปชอหก อาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนนะครับเข้ามาขอห้า อาจารย์ตีทองนำเรือจากคอแปดมาจับกินม้าครับ อาจารย์นกกระจิบยอมเสียม้าฟรีนะครับ ใช้โคนกินเบี้ยเลย เพราะมองเห็นว่าหมากดำนะครับกินม้าฟรี ไม่ได้นะครับ เพราะว่าจะถูกเรือนะครับลงมาตีรุกจนนะครับผมสองทีรุกจน นะครับดังนั้นท่านอาจารย์ตีทองจึงตัดสินใจขอยอมแพ้ไปนะครับในตานี้